คำพิพากษาของศาลโลก ในวันนั้นก็เป็นคำพิพากษาที่เมื่ออ่านดูอย่างละเอียดแล้ว เราจะเห็น บางจุด ที่เห็นได้ชัด คำพิพากษาในศาลโลกนั้นมีทั้งหมด9องค์คณะองค์คณะมี9ท่าน6ผู้พิพากษาให้เขมรชนะเราอีก3ผู้พิพากษาไม่เห็นด้วย เราไม่ได้กี่แพ้จวนตีแต่เราจะเล่าให้ถึง ความเห็นของ3องค์พิพากษาที่ไม่เห็นด้วย3องค์พิพากษาพูดชัดเจนเลยว่าหลักเขตถ้ายึดสันปันน้ำแล้ว เขาพระวิหารนั้นต้องอยู่ในประเทศไทย แต่6ท่านบอกว่าเนื่องจากว่าแผนที่ที่เขมรแนบไปและเราไม่ประท้วงเราไม่คัดค้าน ชี้ได้ชัด ว่า เขาพระวิหารนั้น เป็นของเขมร แต่เนื่องจากว่า แผนที่อันนั้น อย่างที่ผมเรียนทราบว่าประเทศไทยไม่ได้ยอมรับไม่ได้เซ็นชื่อมา องค์คณะ6ท่านให้ชนะก็จริง เขาก็มีข้อจำกัด ว่าถ้าอย่างนั้นหาทางออกที่พิลึกพิลั่น ซึ่งในโลกนี้ไม่เคยมีใครพิพากษามาแบบนี้มีกรณีนี้กรณีเดียว จากคำพิพากษาศาลโลกตั้งแต่มีศาลโลกมาจนปัจจุบัน ว่าพื้นที่เฉพาะตัวปราสาทนั้นเป็นของเขมร ส่วนพื้นที่รอบๆปราสาทนั้นยังเป็นของไทยต่อไม่เชื่อไปอ่านคำพิพากษาดู เพราะฉะนั้นแล้วเขาพิพากษามา3ข้อที่สำคัญที่สุด ข้อแรกเขาบอกว่า ให้เอาทหารตำรวจ ที่อยู่ในปราสาทนั้นออกไป ซึ่งเราก็เอาออก ข้อที่สองเขาบอกชัดเจนเลยว่า ให้ เอาวัตถุต่างๆ โบราณที่เคยอยู่ในปราสาทพระวิหารนั้นส่งคืนไปให้เขาไป เพราะฉะนั้นเราก็ส่งคืนเขาไปหมด ส่วนในเรื่องของการที่จะให้ชี้ว่าพื้นที่ของ รอบๆปราสาทนั้นเป็นของเขมรด้วยนั้นผู้พิพากษาทั้ง6ท่านก็ไม่ยอมชี้ เฉพาะอย่างเดียวว่าตัวปราสาทนั้นเป็นของเขมร มีอยู่เพียงแค่นั้นเอง และก็ทิ้งเรื่องนี้เอาไว้เลยตั้งแต่ปี 2505 และนั่นคือที่มาของความเจ็บช้ำน้ำใจของประชาชนชาวไทยในปีพุทธศักราช 2505 ที่มีที่มาของภาพจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ คำพูดจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และก็วันนั้น <coughs> เป็นวันที่ไทยเราต้องเอาเสาธงชักธงลง แต่ประเทศไทยไม่ยอมชักธงลงเพราะประเทศไทยถือว่าเราถูกปล้น เขาพระวิหาร ประเทศไทยทหารไทยนั้น ขุดเสาธงทั้งเสาเลยไม่ชักธงลงแล้วยกออกมาทั้งเสาออกมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์เห็นว่านี่คือของประเทศไทยแล้ววันหนึ่งเราจะกลับไปปักธงไว้ ท่านผู้ชมครับ มันน่าสะเทือนใจ มันน่าสะเทือนใจหลายอย่าง มันน่าสะเทือนใจตรงที่ว่า ประการแรก ในการต่อสู้คดีความในสมัยนั้น อะไรดลใจที่ทำให้เราไม่คัดค้าน แผนที่ที่เขมรแนบแผนที่ฝรั่งเศสไป ซึ่งเราต้องคัดค้านว่าเราไม่เห็นด้วยเพราะเราไม่ยอมรับตรงนี้ เพราะตรงนี้คือจุดแพ้ ที่เขามาอ้างว่าเนื่องจากเราไม่คัดค้านเมื่อเราไม่คัดค้านแล้วตามสิทธิ์ในการต่อสู้ในศาลถือว่าเรายอมรับ นั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ความรู้สึกของทหารไทยในวันนั้น 2505 กับความรู้สึกของทหารไทยในวันนี้ 2553 มันช่างต่างกันราวฟ้ากับดิน สมัยนั้น เราขุด เสาธงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราตีรั้วลวดหนามล้อมปราสาทเขาพระวิหารทำให้คนเขมรไม่สามารถขึ้นเขาวิหารทางฝั่งไทยได้ ต้อง ปีนบันไดลิงขึ้นทางฝั่งเขมร ต่างกับวันนี้ นอกจากเราไม่ยี่ระต่อการสูญเสียดินแดนแล้ว เรายังทะลึ่ง ทหารบางคนยังทะลึ่งไปช่วยเขมรสร้างถนนในพื้นที่ที่เป็นของเรา แล้วเราก็ไปอ้างบอกว่า เอางบประมาณให้อีกซะด้วยซ้ำไปสร้างถนนให้เขาตัดถนนซึ่งวิ่งอยู่ในพื้นที่ที่เราบอกว่านี่ไม่ใช่ของเขมรนะยังเป็นของเราอยู่ นี่คือเหตุซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2505 ท่านผู้ชมครับ38 ปี38 ปีให้หลัง38 ปีให้หลัง38 ปี37 ปีจาก 2505 ไป ไม่มีใครสนใจเขาพระวิหารเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีใครเข้ามาร้องสักแอะหนึ่งไม่มีการดิ้นรนไม่มีการวิ่งเต้นไม่มีการมาทะเลาะเบาะแว้งกัน เขมรจะขึ้นมาเที่ยวเขาพระวิหารก็ปีนบันไดลิงหรือต้องข้ามแดนเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็ขึ้นทางฝั่งไทย บนเขาพระวิหารก็ชักธงเขมรขึ้นไปก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ของเราอย่างนี้ มาปีที่38คือปี 2543 เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นผมต้องเล่าให้พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมฟังซะก่อน ถึงสถานการณ์โลกสิ่งแวดล้อมแล้วท่านผู้ชมวันนี้ฟังเรื่องราวจากผมแล้วจะเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง แท้ที่จริงแล้วเขาพระวิหาร มันคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การสูญเสีย ทรัพยากรของไทยที่มีมูลค่าเป็น 100 ล้านล้านบาทครับท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง100 ล้านล้านบาทนี่คือสมบัติของเราซึ่งกำลังจะถูกช่วงชิงไป โดยจุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนอยู่ที่เขาพระวิหารนี่เองพักกันสักครู่ครับประเดี๋ยวกลับมาช่วงที่2
พิมนิพานำพาความงามสู่ผิวคุณ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แป้งสมุนไพรไข่มุกไฟโต โทร 026335353
เส้นหมี่ข้าวกล้องเพาะงอกหอมมะลิ ASDV สยามกาบา เหนียวนุ่ม
ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงที่2ของ รายการเมืองไทยรายสัปดาห์ อาทิตย์พิเศษ ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ ปี 2543 38 ปีให้หลัง หลังจากปีที่เราสูญเสียเขาพระวิหาร ให้กับเขมร อย่างที่ถูกปล้นไปอย่างหน้าด้านที่สุด ท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนะครับ ปี 1904 และ 1907 ในช่วงนั้นเนี่ย สิ่งที่เราสู้นั้นเราสู้กับฝรั่งเศส เราสู้ฝรั่งเศสซึ่งเป็น ประเทศที่เจริญในทางด้านเทคโนโลยีประเทศที่เจริญที่อยู่ในประเทศยุโรปและยุโรปช่วงนั้นกำลังเป็นช่วงขาขึ้น ของทวีปเขา อำนาจอิทธิพลเงินทองเขามหาศาลประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆประเทศเดียว เป็นประเทศพุทธศาสนา ที่มองทุกอย่างด้วยความเมตตา ไม่ต้องการจะสู้รบกับใคร ถึงแม้ยามศึก เราจะไม่กลัวใครก็ตามแต่ว่าอะไรที่เราสามารถจะหลีกเลี่ยงการปะทะได้เราก็จะหลีกเลี่ยงมาตลอด ฝรั่งเศสนั้นสวมจิตใจสัตว์ป่า เหมือนอังกฤษ แล้วก็ที่ผมเสียดายก็คือว่าในที่สุด คนบ้านเราก็ไปเรียนไอ้ประเทศที่ มันมาปล้นเรา แทนที่ไปเรียนรู้วิธีการ ที่มันมาปล้นเราแล้วใช้วิธีการทางตะวันตกที่ชั่วร้าย มารังแกคนเอเชีย หลายคน กลับไปยึดถือประเพณีของฝรั่ง และเอามาบิดเบือนเอามารังแกคนไทยด้วยกัน ในนามของ วัฒนธรรมที่เจริญแล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ท่านผู้ชมครับ เราสู้กับฝรั่งเศสตอนนั้นและปี 2505 เราก็ไม่ได้สู้กับเขมร เราสู้กับชาติมหาอำนาจเช่นกัน 37 ปีหลัง 2505 มาเป็น 2500 จนกระ